สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนปั๊มผู้ติดตาม TikTok นั่นเองเนาะหรือ Follow TikTok นั่นเองเนาะอันนี้ ทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลย ก็อย่างแรกนะครับ เข้าเว็บไซต์ KMM ที่ Google นะครับ KTS นะครับ KMM KTS Google เนาะก็ให้เข้าไปเลยนะครับ ก็เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับไปกรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะครับ สำหรับคนมีแล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านเนาะก็ถ้ากรอกครบถ้วนหมดแล้วนะครับให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วยเพื่อทำการสมัครสมาชิกเนาะอันนี้ จะ สมัครแล้วนะครับลงชื่อก็ใช้งานกันเลย เราก็เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ KMM แล้วนะครับให้เลื่อนลงมานะเจอหัวข้อหมวดหมู่เนาะหมวดหมู่ก็จะมีต่างๆมากมายเลย ก็มี 4 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับ Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอหมวดหมู่ย่อยไปอีกนะ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกได้เลยเนาะถ้าถูกใจอันไหนเนาะก็เดี๋ยวผมจะมา TikTok เนาะนี่นะครับ บริการแนะนำนะครับ TikTok เนาะ ก็ TikTok ตรงบริการนะครับ ก็จะมีผู้ติดตามนะครับ เพิ่มวิววิดีโอปั๊มวิวนะครับ คนถูกใจคลิปนะครับ มีต่างๆมากมายเลยให้เลือกสรรกันได้เลยเนาะก็ผมก็จะมาเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็จะเอาเป็น อันนี้นะครับ ผู้ติดตามนี้นะครับอันแรกเลย ก็พอเราเลือกบริการแล้วนะครับ ก็ให้ดูนะครับ คำอธิบายตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้เนาะ ก็ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการสั่งซื้อไม่ผิดพลาดนะครับเจอหัวข้อคำว่าลิงก์นะครับลิงก์ก็คือลิงก์โปรไฟล์ TikTok ของเรานั่นเองเนาะ ก็ให้ copy ลิงก์ของเรามาเลย แล้วกดวางได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับคือปริมาณผู้ติดตามเนาะก็ขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับ สูงสุด 50,000 เนาะอันนี้ ก็เดี๋ยวผมเอาสัก10แล้วกันนะครับ เอาขั้นต่ำไปเลย ก็ของผมก็129เนาะเดี๋ยวผมปั๊มไปอีก10นะครับ แล้วค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ 3.22 นะครับ ให้เพื่อนๆกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้ พอกดสั่งซื้อนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็จะมี รหัสออเดอร์บอกเนาะอันนี้เนาะก็ให้เพื่อนๆทำการรอผู้ติดตามขึ้นได้เลยเนาะถ้าขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ และระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์เว็บไซต์เนาะก็จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีหัวข้อลิงก์นะครับ บอกเนาะแล้วก็สถานะนะครับ รอการดำเนินการอยู่นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ10นะครับ แล้วก็ปริมาณนะครับ ก็บอกเราเนาะอะไรประมาณนี้เนาะค่าบริการก็บอกเนาะก็ประวัติการสั่งซื้อก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ มี 5 ช่องทางกันเลยนะครับสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet Crypto นะครับ แล้วก็ Perfect Money เนาะก็เดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดูนะครับกรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ กดเติมเงิน หน้าต่างสแกนก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือบนตรงนี้เลยนะ ภายใน 1-2 นาทีเองนะครับ พอได้เงินแล้วนะครับ ดูการบริการต่อเลย การบริการนะครับ ก็มีต่างๆมากมายเลยเพื่อนเลือกเนาะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านนะครับแล้วถูกใจอันไหนนะครับ สามารถติ๊กดาวได้เนาะแบบนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นดาวแบบนี้นะพอติ๊กดาวแล้วนะครับ ดูรายละเอียดได้เลย ก็ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ตรงบริการหรือว่าออเดอร์ล่าช้าเกิดปัญหาอะไรนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงทาง LINE นะครับ LINE @kmm-ts นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไม่อยากแอดไลน์นะครับ หรือว่าไม่สะดวกทาง LINE จริงๆนะครับ ก็มีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะคอยตอบอยู่เนาะอันนี้ให้เขียนหัวเรื่องไปพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ ก็ส่งตั๋วไปเลย ก็พอกดส่งตั๋วแล้วนะครับ ก็ให้แจ้งเรื่องไปนะครับ ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วนะครับ ขอเติมยอดลดนะครับ หรือขอยกเลิกออเดอร์อะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินเขาจะทำการให้เนาะอันนี้ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะให้ Copy Link ของคุณ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำก็จะได้ 5% กันเลยทีเดียวหน้านี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมก็พาทัวร์เว็บไซต์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หมดแล้วเนาะอันนี้ ก็เดี๋ยวผมไปดูไลฟ์ดูผู้ติดตามผมก่อนนะครับ ผู้ติดตามผมนะครับ 129 นะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh สักหนึ่งที เป็น 114 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งที่ผมปั๊มไปแค่ 10 เองนะครับ เขาก็แถมให้อยู่เนาะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้าใครนะครับชอบนะครับ รวดเร็วอย่างนี้นะครับ บริการรวดเร็วเนาะ แล้วก็สะดวกนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าไม่ก็พิมพ์ Google นะครับ KMM-TS นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ